ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ต้องการที่จะขาย นะครับ ต้องการที่จะขายด่วนเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ หน้ากว้าง418 เมตรนะครับ นี่เลยนะครับ หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมี นี่นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับแล้วบัตรจะพาลงไปชมเป็นที่เนินสูงเลยนะครับ เป็นที่โคก นะครับ เป็นที่โคกยาวตามถนนนี้ไปนะครับ416 เมตรนะครับ ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่418 416 เมตรนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชม หลักเขตนะครับ ตั้งแต่หมุดตรงนี้เลย นี่นะครับ ตั้งแต่หมุดนี้นะครับ นี่นะครับ หลักเขตตั้งแต่หมุดตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนะครับ ตรงไปหาต้นยูคานู่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีหลักเขตนะครับ ด้านนี้ยาวไปถึงนู่นนะครับ ประมาณ400นะครับ400 เมตร นะครับ ยาวไปถึงต้นไอ้นู่นนะครับ ต้นยูคาโน่นนะประมาณ400 เมตรเลย นะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นติดถนนสาธารณะนะครับ ติดถนนสาธารณะเป็นถนนลูกรังนะครับ ยาวมานะครับ ติดถนน3ด้านนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ตั้งแต่หลักหมุดตรงนี้ นี่นะครับ ยาวตามถนนลาดยางนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ติดถนนลาดยางฝั่งนี้นะครับ ด้านทิศตะวันออก นะครับ ด้านนี้200 เมตรนะครับ แล้วไปติดด้านทิศเหนือนะครับ ตั้งแต่โค้ง ยาวไปนู่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นอีก216 เมตรนะครับ ตั้งแต่มุมตรงเนี้ย ยาวไป216 เมตรนะครับ เกือบถึงต้นสะเดาตรงนู้นเลยนะครับนู่นน่ะประมาณนู้นเลยนะครับ ก็คือด้านทิศเหนือนะครับ มีทางสาธารณะ ติดถนนลาดยาง216 เมตร แล้วก็ติดถนนลูกรังต่อไปอีก นะครับ ติดถนนลูกรังไปอีก200 เมตร ถนนลาดยางก็จะโค้งออกไปนู่นนะครับ แล้วจะมีถนนสาธารณะตรงไปอีก นะครับ แล้วก็มุมแปลงด้านนู้นก็จะเป็นถนนสาธารณะรอบเลย ที่มองเห็นเสาตรงนู้นนะครับ เป็นถนนหมายเลข304นะครับ ตรงหน้านิคมโรจนะเลยทีเดียวนะครับ นะครับ จากมุมแปลงเนี่ยออกไปนะครับ แต่เราต้องวิ่งโค้งไปนิดๆนะครับ แล้วก็ออกไป จากแปลงเนี้ยออกไปถนนหมายเลข 304 นะครับ ระยะทาง 2 กิโลนะครับ ไปออกตรงนิคมโรจนะพอดีนะครับ ไปออกตรงนิคมโรจนะ ที่มองเห็นเสานะครับ ถ้าเราตรงๆไปก็ประมาณสัก 1 โลนะครับ แต่เราวิ่งโค้งไปหน่อยๆนะครับ ตาม รถพ่วงเทรลเลอร์มาเนี่ยนะครับ จากถนนหมายเลข 304 นะครับ เข้ามาเพียงแค่ 2 กิโลนะครับ มาถึงแปลงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคา ถือว่าเป็นราคาที่ซอฟที่สุดเลยนะครับสำหรับที่โซนเนี้ยตรงนี้ สำหรับแปลงนี้ด้วยนะครับ แปลงรอบข้างมีแต่ราคาไร่ละล้านกว่าบาท นะครับ ของเราก็จะตรงไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ ก็คือซีกนี้นะครับไอ้ฝั่งเนี้ยเป็นของอีกคนนึงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่100 กว่าไร่นะครับ แต่แบ่งเป็น3 คนนะครับ แบ่งเป็น3 คนนะครับ แต่ก็เป็นของใครของมันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ แต่ของคุณพี่ แปลงเนี้ยแกต้องการจะขายนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยไม่ได้ขายนะครับ แกต้องการจะขาย เนื้อที่ ของเรานะครับที่จะขายนะครับ64 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวานะครับ64 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวานะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดนี่พร้อมโอนเลยนะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับนิคมโรจนะนะครับ นิคมโรจนะจะอยู่ตรงคนละฝั่งถนนหมายเลข304ก็คือตรงข้ามกันไปนะครับ แล้วตรงนี้นะครับที่มองเห็นเนี่ยตรงนี้จะเป็น นี่นะครับ ตรงนี้เป็นบ้านจัดสรรนะครับ ขึ้น10 หลังตอนนี้มีคนมาอยู่ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ออกไปตรงนี้นะครับ ก็มีเพื่อนบ้านตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มีเพื่อนบ้านตลอดแล้วก็จากตรงนี้ออกไปเขาหินซ้อนนะครับ7 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ออกไปตลาดเขาหินซ้อน7 กิโลนะครับ แล้วก็ จากตรงนี้ออกไปอำเภอพนมนะครับอำเภอพนม ระยะทาง27 กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรา ระยะทาง62 กิโลนะครับ มาถึงแปลงตรงนี้ ระดับที่เนี่ยนะครับก็ โดยรวมก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก30 เซนนะครับ แต่เลาะถนนด้านหน้าก็ประมาณสัก50 เซนนะครับ แต่ ตรงกลางเนี้ยนะครับ คือตรงกลางเนี่ยจะสูงพอๆถนนเลยนะครับ ระดับเราแค่จะอาจจะปรับถมตกแต่งด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ แล้วที่เหลือก็ เคลียร์ลิงนะครับ สามารถทำบ้านจัดสรร นะครับ หรือจะทำเป็นโกดังพักสินค้า นะครับ ตรงนี้เหมาะเลยนะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโกดังพักสินค้าหรือว่า จะทำอะไรก็ได้นะครับก็อยู่ตรงข้ามกับนิคมโรจนะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ นิคมโรจนะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพาเดินชม นะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงก่อนนะครับรูปแปลง จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้บนหัว หลักเขตเลยนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะดูง่ายมากเลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ตอนนี้บัตรยืนอยู่ตรงหัวหมุดตรงนี้นะครับคือมุมนี้เลย นี่นะครับหัวหมุด หัวนี้เลยนะครับเนี่ย ก็คือตรงปลายนิ้วบัตรเนี้ยนะครับตรงนี้มุมนี้เลยนะครับ จากมุมเนี้ยยาวมาถึงโค้งเนี่ยนะครับตามถนนลาดยางมาเนี่ย200 เมตร นะครับแล้วก็จากมุมตรงเนี้ยยาวมาถึง ทางสาธารณะเส้นเนี้ยนะครับ อีก216 เมตรนะครับ ตีโดยรวมก็ติดถนนลาดยาง416 เมตร แล้วก็ติดถนนสาธารณะเป็นถนนลูกรังเนี่ยนะครับวิ่งเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ถนนติดถนน3ด้าน ตรงนี้ นะครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้ามานะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็ถนนคอนกรีตก็จะโค้งออกมาทางนี้นะครับ โค้งมาทางนี้ ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับเป็นถนนลูกรังอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือแปลงนี้จะติดถนน3ด้านเลยนะครับ แล้วแปลงของเพื่อนเนี่ยก็ติด2ด้าน แปลงนี้ก็จะติดถนนคอนกรีต นะครับเนี่ย แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ แต่แปลงนี้ก็บอกขายนะครับ ล็อกเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือล็อกละ6ไร่นะครับแต่ขายไร่ละล้าน ล้านสองนู่นนะครับ ขายไร่ละ1.2 ล้านนะครับอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราเอาแค่แปลงนี้นะครับ64ไร่3งาน 40.1 ตารางวานะครับอันนี้ คุณพี่เขาตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ไร่ละ600,000นะครับ ก็ถือว่าถูกกว่าข้างเคียงนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับถูกกว่าข้างเคียง โดยรวมที่โซนนี้ราคาอยู่ประมาณไร่ละ1ล้านขึ้นไปนะครับอาจจะ1 ล้าน 2 1 ล้าน 5 แสนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ บางแปลงอาจจะถึง2ล้าน2ล้านกว่าก็มีนะครับแต่ตรงเนี้ย คือราคาแปลงใหญ่นะครับ แกขายถูกที่สุดแล้วนะครับในโซนนี้นะครับ บัตรไม่ได้บวกไม่ได้เทิร์นทั้งสิ้นนะครับก็มาเช็คดูก่อนเลยก็ได้นะครับมาถามรอบข้างดูก่อนนะครับ ว่าที่ข้างเคียงเขาขายกันยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นที่โคกลูกรังอย่างนี้นะครับ มีไฟฟ้า ไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับ ติดถนนลาดยาง 416 เมตร แล้วก็ติดถนนสาธารณะรอบเลยนะครับเนี่ย นะครับ แปลงข้างเคียงเนี่ยนะครับ ขายไร่ละ 1.2 ล้านนะครับ 1.2 ล้าน 1.5 ล้านนะครับ แต่อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราเอาแค่แปลงที่จะขายนะครับ ของเราเนี่ยติดถนน กันยาวๆ แล้วก็ติดถนน3ด้านเลยนะครับ ตั้งราคาไว้ไร่ละ600,000นะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้อีก นะครับ ราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้นะครับ เพราะว่าทางคุณพี่เขาแจ้งมาอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เนี่ยรถวิ่งไปเนี่ยนะครับ ตามถนน400 กว่าเมตรเลยนะครับ ถนนลาดยางนะครับ แล้วก็เป็นที่โคกลูกรังอย่างเงี้ยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นบ้านจัดสรร นะครับ ห้องเช่าห้องแถวนะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ โดยรวมก็เป็นที่ เนินโคกอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะ เอารถมาดันปรับถมตกแต่งแล้วก็สร้างได้เลยนะครับทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้นะครับ ห้องเช่าห้องแถวก็ได้ ก็ยังมีอีกนะครับ ยังมีอีก ที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ แจ้งบัตรมานะครับ ก็คือ แปลงนี้นะครับ ถ้าคุณท่านใดที่ทุนทรัพย์ไม่พอนะครับ ที่จะยกแปลง ทางคุณพี่นะครับเขาก็จะแบ่งนะครับ แต่จะแบ่งครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะแบ่งครึ่งด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้แบ่งแบบ10 ไร่ 5 ไร่อย่างนี้นะครับ แต่เขาจะแบ่งครึ่งเลยนะครับ ถ้าคุณท่านใดมีทุน ที่จะเอาครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ ทางคุณพี่เนี่ยนะครับ ก็ยินดีจะขายนะครับ แบ่งขายด้วยนะครับ เพราะต้องการจะขายนะครับ ราคาไร่ละ600,000 บาท ราคานี้ยังต่อรอง กับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงที่น่าเก็บไว้นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อยู่ พอวิ่งออกไปแค่2 กิโลก็เป็นนิคมโรจนะเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกันไปนะครับ ที่ในโซนนิคมโรจนะนะครับ ที่โซนนี้ราคาอยู่ประมาณไร่ละ5-6 ล้านนะครับ8 ล้านก็มีนะครับ ถ้าติดถนน304ในนิคมโรจนะนิคม304เนี่ยนะครับ ราคา ไม่ต้องถามเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ไร่ละ5-6 ล้านนะครับ แต่เข้าซอยมาแค่2 กิโลนะครับ รอบข้างนี่ก็ยังมีแต่ล้านกว่าบาท แต่ตรงนี้ขายตั้งราคาไว้อยู่ที่ไร่ละ600,000นะครับ แล้วติดถนนกันยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ นู่นเลยนะครับ หลักหมุดหลักเขตนะครับ ก็ตั้งแต่เนี่ยนะครับ ต้นนี้นะครับ ที่บัตรเดินมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ยาว ตามถนนไปนู่นเลย นู่นนะครับ แล้วก็ยาวตามถนนไปนู่นนะครับ ข้างเคียงนะครับ ถ้าถนนเส้นนี้วิ่งออกไปก็ตรงออกไปก็ไปออกถนน 359 นะครับ ถนน 359 แล้วเราไปเลี้ยวขวาประมาณสัก500 เมตรนะครับเลี้ยวขวาไปก็ไปออกถนนหมายเลข 304 คือเข้าออกได้2ทางนะครับ แล้วก็ เลยเราไปเนี่ยจะเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ เป็นชุมชนใหญ่นะครับ แล้วก็ ถ้าออกไปนะครับ มีแต่บ้านจัดสรรห้องเช่าห้องแถวเต็มไปหมดนะครับ ที่โซนนี้ราคา ค่อนข้างจะสูงนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองบอนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องขออภัยตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับหนองโพรงนะครับไม่ใช่หนองบอนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ระยะทาง 140 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ 103 กิโลเท่านั้นนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แต่ถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับ บัตรวัด Google Map นะครับ จากตลาดชลบุรีนะครับ ระยะทาง 90 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับ ระยะทาง 90 กิโลนะครับ แต่ถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ8 ริ้วนะครับ ระยะทาง 62 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปที่อำเภอพนมนะครับอำเภอพนมจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ จากตรงนี้ออกไปตลาดพนม ระยะทาง 27 กิโลนะครับ แล้วก็ออกไป ตลาดเขาหินซ้อนนะครับ ก็คือออกไปจากแปลงออกไปถนน 304 แล้ววิ่งไปตลาดเขาหินซ้อนเนี่ยนะครับ จากตรงนี้ออกไป 7 กิโลเท่านั้นนะครับ เข้าออกได้2ทางด้วยนะครับ ก็ถ้าเราออกจากแปลงไปเนี่ยนะครับ วิ่งตามถนนลาดยางไป เลี้ยวขวาถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกไปขวามือก็วิ่งออกไปถนนหมายเลข 304 นะครับ จากตรงนี้ออกไปเพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้น นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ มายืนอยู่ตรงแปลงเนี่ย นะครับ ยังได้ยินเสียงรถวิ่งเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับนิคมโรจนะด้วย นะครับ แล้วก็ ตรงข้ามกันก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดของ นิคมนะครับ มี ตึกมีห้องเช่าห้องแถวเต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้เราก็เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น โครงการบ้านจัดสรรนะครับ หรือเป็นห้องเช่าห้องแถวนะครับ ตรงนี้เหมาะเลยนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบนะครับ บัตรก็จะให้ชม ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามัน ถ้าเดินรอบก็จะใช้เวลานานนะครับ บัตรจะให้ชมแบบ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถนนเส้นนี้นะครับ เชื่อมต่อออกถนนหมายเลข 304 ได้นะครับ แล้วไปด้านหลังก็เป็นถนน 359 นะครับ ก็เป็นที่โคกอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว slope ไปหาถนนนะครับ ถนนเนี่ยตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ย เสมอถนนเลยนะครับ เสมอถนนเลย นะครับ แล้วยิ่งเข้าไปกลางๆเนี่ยเป็นสันเนินขึ้นนะครับ ในแปลงไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ คือเป็นที่ โคกสวนมันอย่างเงี้ยเสมอทั้งแปลงเลยนะครับ แต่ช่วงกลางๆเนี่ยจะเป็นเนินขึ้นหน่อย นะครับ เราสามารถที่จะ เขี่ยนะครับเขี่ยให้มันเสมอก็สามารถที่จะ สร้างบ้านจัดสรรหรือห้องเช่าห้องแถวได้เลยนะครับ ที่มองเห็นนั่นนะครับ10 กว่าหลังนั่นก็เต็มไปหมดแล้วนะครับ เต็มไปหมดแล้วตรงนั้นนะครับแต่ที่เขามีจำกัดนะครับ ที่เขามีจำกัดเขาสร้างเสร็จเขาก็มีคนมาอยู่นะครับ ตรง ที่มองเห็นนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ เข้าไป นะครับ แปลงติดกับเรานี่ขาย1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับ แต่อันเนี้ย ตั้งราคาไว้อยู่ที่600,000นะครับ ราคาก็ยังต่อรองลดหย่อนได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าจับจองไว้นะครับ คุณท่านใดที่ ต้องการซื้อเก็บหรือว่าต้องการซื้อ นะครับแบ่งก็ได้นะครับ เราซื้อแล้วเราก็แบ่งเป็นล็อกละ2 ไร่ 3 ไร่แล้วก็ ขายต่อก็ยังได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เลย นะครับพอรอบข้างเนี่ยนะครับ มาชมได้เลยนะครับ มา สอบถามข้างเคียงนะครับ มีแต่ราคาล้านขึ้นนะครับ แต่ตรงเนี้ย ตั้งไว้อยู่ที่600,000นี่บัตรว่า ถือว่าราคาซอฟที่สุดแล้วนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับ เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจนะครับที่ดินนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขออภัยกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ผิดพลาดประการใดอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ ตอนนี้นะครับทางคุณพี่ต้องการจะขายนะครับ ก็ คุณท่านใดนะครับ ต้องการ ซื้อที่เก็บเป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ แปลงนี้ถ้า คุณท่านใดนะครับ ที่เนี่ยตรงนี้ตอนบัตรยืนตรงนี้นะครับ ก็จะสูงกว่า เนี่ยนะครับ จะมองรู้เลยว่าเป็น ระดับตรงนี้จะสูงกว่าถนนเลยนะครับ คือที่ดินไม่ต้องปรับถมตกแต่งอะไรมากมายนะครับ ก็เคลียร์ลิ่ง นะครับ รูปแปลงก็สวยด้วยนะครับ สามารถแบ่ง พี่แบ่งน้องนะครับ ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาแบ่งกันก็ได้นะครับ คนละ3 ไร่ 5 ไร่ก็ว่ากันไป นะครับ หรือคุณท่านใดที่ต้องการซื้อเก็บเป็นมรดกให้ลูกให้หลานแปลงนี้ ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ แล้วก็ ติดถนนทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทิศเหนือด้วย นะครับ แล้วด้านทิศตะวันตกก็ยังติดถนนอีกนะครับ ก็สามารถแบ่งพี่แบ่งน้องได้เลยนะครับ คนละ20 ไร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือต้องการจะเอาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มาชมพื้นที่จริงแล้วก็ คุยกับคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ คุยกับคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ หรือต้องการจะยกแปลงก็ได้นะครับ ราคาก็ต่อรองเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบที่ดิน 64 ไร่ 3 งาน 40.1 ตารางวา ราคาไร่ละ 600,000 บาท ราคานี้ยังลดหย่อนได้ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณมากครับ